เริ่มมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อแรกแต่ว่านี่การรับสมัครนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่นั่นแหละครับตัวบรรยากาศคึกคักนะครับนะผู้สมัครสสจากหลายพรรคการเมืองมาสมัครกันอีลุยเม็ดนี่กองเชียร์ก็มากับน้องยอม
ค่ะ
โดยบรรยากาศเมื่อแรกแต่ว่านะครับที่ศูนย์กลางการประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบนศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสถานที่รับสมัครกันนะครับสสทั้งเจ็ดเขตตั้งแต่หัวเช้าเลยบรรดาผู้สมัครจากพรรคใหญ่พรรคเล็กอดีตโทโทแกนนำแต่ละพรรครวมถึงกองเชียร์เดินทางมาให้กำลังใจผู้สมัครอย่างหน้าตามีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสัญญาแก้วอนันต์นะครับผอ.กกต.สุราษฎร์ธานีและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมากรวดเยี่ยมความเรียบร้อยภายในสถานที่รับสมัครนะครับโดยมีเขตเหลือตังซอซ่อแบบแบ่งเขตเพิ่มมาหนึ่งเขตคือเขตเจ็ดนะครับนะทำให้บรรยากาศเนี่ยเข้มข้นตั้งแต่เริ่ม ลันระฆังรับสมัครยกแรกนะเจ้าของพื้นที่เดิมอย่างประชาธิปัตย์ก็สามารถคือถ้าโยนกลับไปเนี่ยสามารถยึดพื้นที่ได้ทั้งหกเขตมาไปยกร่องใช่ไหม
ค่ะ
กับปีนี้นะนายบัญญัติบรรทัดฐานอดีตสสลายสมัยก็นำทัพผู้สมัครของประชาธิปัตย์นะมาลงทางเจ็ดเขตเช่นกันนะครับซึ่งมีอดีตสสถึงห้าคนในเจ็ดเขตนะครับ
อ่าแต่ว่าในขณะที่ผู้ท้าชิงที่มีดีกรีเป็นอดีตซ่อซ่อที่ย้ายมาจากประชาธิปัตย์ค่ะก็คือนางสาววชิราพรกาญจนาก็ควงแข้งคุณพ่อมาเลยค่ะนายชุมพลกาญจนาเป็นอดีตซ่อซ่อของประชาธิปัตย์นี่แหละค่ะมาสมัครในนามพรรครวมไทยสร้างชาติรวมไปถึงนางสาวอนงนาจาแก้วอันนี้นามสกุลคุณๆเหมือนกันค่ะลูกสาวของนายพงศักดิ์จาแก้วนายกอบจสุราษฎร์ธานีที่มาลงสมัครในนามพรรครวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกันในขณะที่พรรคใหญ่ๆค่ะไม่ว่าอีเป็นพลังประชารัฐภูมิใจไทยเพื่อไทยเสรีรวมไทยก้าวไกลที่ส่งผู้สมัครลงชิงชัยครบทุกเขตนะรวมเจ็ดพรรคการเมืองค่ะรวมไปถึงพรรคอื่นๆค่ะอย่างเช่นพรรคชาติพัฒนากล้าพรรคไทยสร้างชัยพรรค
ครับ
ประชาชาติค่ะก็มีการส่งผู้สมัครเลือกตั้งไม่ครบทุกเขตค่ะแรกวันนี้เห็นว่าตลอดช่วงเช้าค่ะมีไม่น้อยว่าสิบพรรคการเมืองค่ะที่ส่งผู้สมัครเข้ามาสมัครเลือกตั้งแล้วก็ยื่นเอกสารเพื่อจะรับหมายเลขรวมหกสิบหกคนนี่คือแรกแต่ว่าวันเดียวค่ะแต่ว่าพันพรือก็ตามนะคะการรับสมัครเนี่ยยังเปิดไปถึงวันที่เจ็ดเมษายนก็อาจจะไม่นิ่งน่าจะมากกว่านี้แล้วค่ะ
อืม ครับ ที่น้องอิงออมบอกคือเมื่อไรแต่ว่าหัวเช้าแต่ว่าพอถ้าเป็นช่วงไส้นะครับบทสรุปแล้วเนี่ยเขาบอกมีผู้มาสมัครวันแรกนะครับนะทางเจ็ดเขตตลอดทั้งวันแล้วเนี่ยนะครับก็รวมทั้งเม็ดหกสิบเจ็ดคนครับจากสิบสองพรรคการเมืองโดยมีแปดพรรคการเมืองส่งผู้ชิงชัยครบทุกเขต
อืม ค่ะ
ที่ลงครบทุกเขตก็มีประชาธิปัตย์นะครับพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเพื่อไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคก้าวไกลเลยครับพรรคไทยสร้างไทยครับขณะที่ไทยพรรคดีเนี่ยส่งผู้สมัครอาเขตพรรคชาติพัฒนากล้าส่งผู้สมัครสี่เขตพรรคประชาชาติและกับพรรคไทยสมานเนี่ยส่งผู้สมัครลงพรรคละเขตนะครับอืม
นั่นแหละค่ะทางด้านของนายสัญญาแก้วอนันต์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าแรกว่านี่พับรวมการรับสมัครวันแรกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะไม่มีปัญหาข้อร้องเรียนหรือว่าการประท้วงแต่อย่างใด
ครับ
และที่สำคัญค่ะผู้สมัครตลอดไปจนกองเชียร์ทุกคนนี่แหละค่ะเห็นนัดเดียนพันนี้นะแต่ว่าปฏิบัติตามกติกา
อืม ครับ นั่นแหละ
รวมไปถึงต่างคนต่างก็มีรอยยิ้มพูดคุยด้วยความสมานฉันท์ค่ะถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากเลยโดยการเลือกตั้งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปีนี้ค่ะมีเขตเลือกตั้งแล้วก็ซ่อๆแบบแบ่งเขตเพิ่มมาหนึ่งเขตรวมเป็นเจ็ดค่ะคาดว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงแล้วนะสุราษฎร์บ้านเราค่ะโดยในปีหกสองที่ผ่านมาค่ะมีผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ทะลุเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแนวโน้มปีนี้จะสูงกว่านั้นเลยค่ะ
นั่นแหละจันพอกกตบอกห้าเปอร์เซ็นต์ก็นะครับก็คือแตะแปดสิบเลยแตะแปดสิบเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งร้อยคนมามาใช้สิทธิ์แปดสิบคนนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเป็นระดับต้นๆของภาคใต้อยู่แล้วของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวผู้สมัครก็ต้องเข้มข้นในการหาเสียง
อืม นั่นแหละค่ะ อืม ค่ะ
ให้คนที่รักที่ชอบตัวเองเนี่ยมาใช้สิทธิ์กันมามากด้วยแล้วครับน้องงอม
อืม นั่นแหละค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมไรตะวานี่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีพี่เบาเกลี้ยง